ฉันนี่แหละ ที่จะบอกเป็นราชาโจรสลัด
ราชาโจรสลัดเหรอ
โจรสลัดสิบคนที่แค่เป่าก็ปลิวแล้วอย่างพวกแกจะไปทำอะไรได้ ทางฉันมีหนึ่งแสนคนเลยนะ ลุยมาเลยกลุ่มโจรสลัดมนุษย์เงือกรุ่นใหม่
หนึ่งแสนคนเลยเหรอเยอะขนาดนี้จะสู้ได้ยังไงล่ะมากเกินไปแล้ว
อยู่กับพวกนายนี่ไม่เคยมีเรื่องดีเลยสักเรื่องอ่ะ
น่ากลัวว่าจะโดนเหยียบจนแบนไปก่อนที่จะได้สู้เลยนะ
แบนเลยเหรอสยองอ่ะ
เออหนึ่งแสนคน น่าตกตกใจจริงๆชะตาผมแทบจะหดลงเลยแต่ว่าผมไม่มีตาให้หดลงสักหน่อยนี่นะโย
หนึ่งแสนแล้วไง ไม่ลองก็ไม่รู้หรอกนะ
นี่ลอนอย่ามาใช้พวกฉันเป็นบังเกอร์สิฟ้า
พร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วล่ะ Super Armor Me เอาล่ะ จะบุกจากทางไหนก็เข้ามาเลย
ทางเรามีสิบคน คำนวณแล้วก็ต้องจัดการกันคนละหนึ่งหมื่นนั่นแหละ
จะเงินจะเท่าไหร่ก็ช่างสิ ไม่ใช่พวกหัวกะทิของกองทัพเรือสักหน่อยอ่ะจะไปกลัวทำไมอ่ะจริงมาก
หน่อย แกว่าใครกลัวฟะเดี๋ยวไอ้หัวมอสงี่เง่า
ก็เอาสิฟะไอ้กุ๊กกำเดาพุ่ง
เออเออ เฮ้ยลูฟี่
ลูฟี่คง
ท่านลูฟี่
ขอรับค่าหัวสี่ร้อยล้านไปละ
ให้ต้องทันไฟ
จะยอมง่ายๆฟ้า
ฆ่ามันเลย
ฮะ ยายอะไรปะเนี่ย
มันไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ลบพวกเราไปตั้งเยอะ
เอ้ยตั้งใจหน่อยสิว่าพวกแก
แกชื่อโฮดี้สินะ ฉันคงต้องซัดแกให้ปลิวซะแล้ว แกจะไปเป็นราชาที่ไหนในโลกก็ตามใจแก แต่ราชาโจรสลัด มีคนเดียวก็พอแล้ว
ลูฟี่ เล่นคนได้ห้าหมื่น ไม่แบ่งกันเลยนะ
อ้าวเหรอ